เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่อง ลูกชาวนา Racing นะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศอ่าหลังฝนตกนะครับ หลังฝนตก โอ้โห หลังจาก ที่แห้งแล้งมานานนะครับ ซึ่ง เป็นตกแรกของปีหกสี่เลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห บรรยากาศ ต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ โอ้ สายไฟ สายไฟขาด ครับ อ่าวันนี้ก็พามาดูคอกวัวบ้านๆนะครับ คอกวัวบ้านๆ ซึ่งเป็นคอกวัวของ ผมเองนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะมีซี่โครงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า โอ้แห้งแล้งเสียเหลือเกิน หญ้าไม่เพียงพอ โอ้ในคอกของเรา เย็นสบายครับวันนี้